สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ ในคลิปนี้นะครับผมนำข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำทาน การถือศีลและการภาวนามาฝากทุกๆท่านนะครับ ทั้ง3คำนี้นะครับเป็น เรื่องปกติของผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ ที่จะต้องปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำทาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถือศีลหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการภาวนา ทั้ง3คำนี้ผมเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ เมื่อทำความเข้าใจได้แล้วนะครับ ก็ให้ปฏิบัติให้จริงจัง ผลที่เกิดจากภพชาติหน้านะครับ ก็จะทำให้เราได้รับที่สิ่งที่ดีๆ กลับเข้ามาหาชีวิตนะครับ เราไม่รู้หรอกครับภพชาติหน้าเราจะเป็นอะไรอย่างไรนะครับ แต่ถ้าเราทำไว้วันนี้ภพชาติหน้าเราก็มีอะไรดีๆอย่างแน่นอนนะครับ คำแรกเลยคำว่าทานทำความเข้าใจคำว่าทานก่อนนะครับ ทาน การทำทาน การให้คือการให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่หวังผลตอบแทนนะครับ การทำทานคือการให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่หวังผลตอบแทน การทำทานมี4ประเภทนะครับ 1. อานิทานคือการให้วัตถุสิ่งของต่างๆ 2. อภัยทานคือการให้อภัยและให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน 3. วิทยาทานคือการให้ความรู้เป็นทาน 4. ธรรมทานคือการให้ความรู้ตามหลักธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ จะเห็นว่าการทำทานนั้นมีด้วยกัน4ประเภทนะครับ เราสามารถที่จะทำทานได้4แบบด้วยกันนะครับ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะ หาโอกาสทำทานได้ผลดีก็เกิดขึ้นกับชีวิตเรา ศีลนะครับ ศีลเราชาวพุทธ ตั้งแต่เด็กจนโตเราคงจะได้เคยได้ยินศีล5ศีล8นะครับ ศีลหมายถึงข้อบัญญัติทางพระพุทธศาสนาที่กำหนดการปฏิบัติกาย วาจา เช่นศีล5ศีล8นะครับ การรักษากายวาจาให้เรียบร้อยเป็นธรรมข้อหนึ่งในทศพิธราชธรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพิธีกรรมทางศาสนาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็อยู่ในเรื่องของการถือศีล5ศีล8ต่างๆด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าเราถือศีลได้เราก็จะเป็นผู้ที่ปฏิบัติได้ปกติ ตามหลักมนุษย์นะครับ เพราะว่ามนุษย์เกิดมานั้นบริสุทธิ์นะครับ เราทำผิดเขาจึงมีข้อบัญญัติเรื่องศีลมาให้เราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้คำต่อไปภาวนานะครับ ภาวนา ภาวนาหมายถึงการทำให้มีขึ้น ให้เป็นขึ้นให้เกิดขึ้นทางจิตใจนะครับ สำรวมใจให้แน่วแน่เป็นสมาธิเช่นสวดมนต์ภาวนาสำรวมใจตั้งความปรารถนานะครับการภาวนานั้นเราได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับภาวนาว่าอะไรไหนลองภาวนาภาวนาภาวนาเราภาวนาเพื่อความปรารถนาให้เกิดขึ้นสิ่งใดนะครับนั่นคือการภาวนานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสวดมนต์หรือความคาดหวังความปรารถนาต่างๆมันก็เป็นเรื่องของการภาวนาจะภาวนาว่าอะไรเพราะเราคาดหวังว่าสิ่งที่เราภาวนานั้นจะเกิดขึ้น แสดงว่าเราต้องมีสติมีสมาธิกับการภาวนานะครับเป็นการสำรวมใจ ให้เกิดความแน่วแน่เป็นสมาธินั่นเอง ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของอานิสงส์นะครับ อานิสงส์ของทาน นะครับเขาบอกว่าทำให้เกิดมาร่ำรวยในภพชาติหน้าเราไม่รู้หรอกครับภพชาติหน้าเราจะเกิดมาอย่างไรแต่วันนี้เรารู้ได้ว่าอานิสงส์ของการทำทานนั้นจะทำให้เราเกิดมาร่ำรวยเพราะวันนี้เราให้ ทำทานทำทานทำทานทั้ง4แบบนะครับการทำทานนั้นก็จะส่งผลให้เราเกิดมาร่ำรวยเพราะวันนี้ชาตินี้เราให้นะครับชาตินี้เราทำทาน ชาติหน้ามันก็เป็นบุญที่จะทำให้เราร่ำรวยขึ้นมาได้นะครับ ข้อต่อไปในเรื่องของศีลอานิสงส์ของศีลนะครับทำให้เกิดมามีรูปร่างหน้าตาสวยงาม ในภพชาติหน้านะครับ อย่างที่บอกไว้ภพชาติหน้าเราไม่รู้หรอกเราจะเกิดมาอย่างไรแต่ถ้าเราวันนี้เราถือศีล ไม่ประพฤติผิดต่างๆเลยในศีล5ศีล8ก็แสดงว่าเราบริสุทธิ์นะครับเราบริสุทธิ์ เมื่อเราบริสุทธิ์รูปร่างหน้าตาของเราเมื่อเกิดมาในชาติหน้าเนี่ยก็จะสวยงามนะครับ นี่คืออานิสงส์ของศีลเพราะอะไรเพราะเราเกิดมาเนี่ยเราเกิดมาเราบริสุทธิ์ไม่ทำผิดอะไรเลยเราก็เป็นปกติแต่เพราะเราทำผิดเขาจึงมีข้อบัญญัติของศีลมาให้เราปฏิบัติเพื่อไม่ให้เราผิดเมื่อเราไม่ผิดรูปร่างหน้าตาที่เราเกิดมามันก็จะปกติก็สวยงามนะครับ อานิสงส์ของการภาวนานะครับอานิสงส์ของการภาวนาทำให้เกิดมามีสติปัญญาในภพชาติหน้านะครับ การภาวนา อย่างที่บอกว่าเราปรารถนาอะไรเราก็ภาวนาเราปรารถนาอะไรเราก็ภาวนาเมื่อเรามีสติที่จะภาวนาเราก็มีปัญญาที่จะคิดว่า สิ่งต่างๆที่เราภาวนานั้นมันต้องเป็นเรื่องที่ดีคงไม่มีใครไปภาวนาหาสิ่งที่ไม่ดีนะครับการท่องสวดมนต์ก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วมันก็คือการภาวนาแบบหนึ่งการภาวนาเพื่อปรารถนาสิ่งใดมันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะเราคงปรารถนาแต่สิ่งที่ดีๆนะครับเมื่อเราปรารถนาสิ่งที่ดีๆเราคงไม่ไปทำผิดอะไรนะครับเพราะฉะนั้นการภาวนาก็ทำให้เราเกิด มีสติปัญญาในภพชาติหน้านะครับ โอเคครับเป็นความรู้ดีๆนะครับบุญรักษาพระคุ้มครองขอบคุณที่รับชมกันนะครับสวัสดีครับ